ครับนี่ก็อยู่กับผม thaimodo คนเดิมนะครับผมหลังจากที่เวลที่แล้วเราได้ถึงเวล18นะครับผมเราก็จะมาต่อกันเลยเวล19เฮ้ย ไปเดี๋ยวไป แล้วก็ไปเอากุญแจก่อน ไม่ได้อ๋อแบบนี้ แบบนี้แล้วก็แบบนี้ใช่ไหม ครับ ก็ต่อเลยครับ ด่านนี้ผมตายหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเว้ย อ้าวค้างครับ เฮ้ย แล้วก็ทำแบบนี้ ใช่ไหมไม่รู้นะผม ไม่ต่อ พี่ลืมเอากุญแจจ้า ลืมเอากุญแจจ้า โอ้ย เดี๋ยวแป๊บเดียวครับ ลืมเอา กุญแจ นั่นตรงนั้นนะครับ ไม่ได้อะต้องไปทางไหนวะ เชี่ยแล้ว เริ่มตรงไหนต่อวะ งงละ เอ้า ตายเฉยๆวะ เฮ้ยทำไมมันเล่นแล้วมันเร็วขึ้นวะมันลื่นวะ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะผมเล่นแล้วมันกระตุกเยอะอะ การ ตุกเยอะกว่า ภาค อื่นๆนะผม ชุบกบ
ประธานองค์กรอิสระ
อืม
นายกรัฐมนตรี ประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานวุฒิสภาและผู้นำฝ่ายค้าน เมื่อเห็นว่าประเทศเกิดวิกฤตไม่สามารถ
โอ้ย
ต่อได้ จึง
จะผ่านไหมว่าชาติเนี่ย
ระยะเวลาการทำงาน
ว้าเวเอเอ
เกิดราชการพิเศษก็ควรจะลอยไปในทันที โดยไม่ต้องรอให้รัฐธรรมนูญมีผลบังคับใช้ พร้อมยอมรับว่า
เราต้องแบบ
นั้น
เราต้องผ่านอะ
โดยจะต้องที่มาของสว
อ๋อรู้แล้วครับเรารู้แล้วแป๊บเดียวครับ
ที่ประชุมในครั้งนี้
เรารู้แล้ว
ได้ระวังการดำรงตำแหน่งอยู่สวนั้นไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้ มองเห็นว่าเมื่อมีการปฏิรูปมีความคลี่คลายไปแล้ว
เรารู้แล้วครับเรารู้แล้ว
ปฏิรูปที่สำคัญอยู่แล้วก็จะมีคณะทำงานที่มาทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนประเทศครับจึงไม่จำเป็นจะต้องมีสสผู้ดี
เฮ้ยหรือเปล่าวะ นี่ใช่ไหม พี่งงว่ะ ที่ผมงงอ่ะ อ๋อ รู้แล้วทำแบบนี้ แบบนี้แล้วก็แบบนี้ แล้วก็ รู้แล้วครับ ผมรู้แล้วจ้า เชียกระตุกกระตุก
โดยวินาทีนี้สสสมาชิกได้ซักถามข้อสงสัยอย่างอิสระ
รู้แล้วจ้าไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกอ่ะไม่ต้องบอกอ่ะ
มั่นคงชี้ง่ายๆเมื่อถึงการเลือกตั้งแล้ว
เชียแล้ว อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้
การทำหน้าที่ของส
มันนั้นลืมมา
เลือกให้อาจเกิด
โอ้ยจะผ่านไหมวะ
นอกจากนี้ยังเป็นห่วงเรื่องระยะเวลาเพียง 15 ปีที่อาจมีการดึงจากรัฐสภาดังนั้นจึงอยากให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันกับกกต
รู้แล้วรู้แล้ว
ประชาชนถึงเนื้อหาในร่างรัฐธรรมนูญ
กระตุก
และส่งผลให้
ถ้ามันกระตุกอยู่ถ้าเสียงมันรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็เพราะว่าเปิดทีวีไว้อยู่ครับ กลัวผีไง ผม เป็นคนที่กลัวผีครับผม
ธรรมนูญของการเสนอแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญฉบับ
เชียแล้ว
ที่กำหนดว่าหากร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ผ่านประชามติให้นำเอา
มันไม่ได้มันกระตุกอะ
แก้และเสนอใช้เป็น
ถ้ามันไม่กระตุกนี่คือแบบ
ให้มีการเลือกตั้งใหม่
ถ้ามันไม่กระตุกนี่แบบคงผ่าตั้งนานแล้ว แต่มันกระตุกไง
ก็ได้รับร่างนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็แบบนี้ใช่ไหม
นี้ก็คือ
แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ก็รอเสร็จปุ๊บ ก็เข้าไปแล้วก็เอากุญแจ
ส
ไปทางนี้ก็ได้จริงๆแล้ว
สูบน้ำแห้งขอดมาระยะหนึ่งแล้ว
แล้วก็รอก่อนครับ
เพราะว่ามีน้ำไหลเข้ามาเติมในบึงแล้วนะคะเราไปติดตามรายละเอียดกันจากคุณสุภาพรายงานสดจากศูนย์ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่เชิญเลยค่ะ
ครับในที่สุดก็ผ่าน ใช้เวลาไป5 นาทีก่อนนะครับ แค่ด่านแรกแค่นี้ใช้เวลา ทั้ง5 นาทีก่อนนะ จริงๆเลย ครับยังไงวะ
น้ำจากแม่น้ำน่านแต่น้ำ
อ๋อ เดี๋ยวจะจ้า
บึงสีไฟ
ต้องเอาตรงนี้ก่อนใช่ไหม
แม่น้ำพิจิตรสายเก่าและ
ก็เอาได้ปุ๊บแล้วก็หนี แล้วก็มาเอาด้านนี้ต่อ
น้ำในน้ำไม่ได้สงกรานต์ด้วยค่ะ
อันเนี้ยแล้วก็ ข้ามไปซะแล้วก็เอา กุญแจเสร็จแล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนี้แล้วเราก็จะผ่านนะผม แต่
ส่วนผู้ว่าการจังหวัดเพชรบูรณ์แจ้งว่าอ่างเก็บน้ำทั้ง
เชี่ยแล้ว ยังไงวะ
เขตไฟฟ้าเท่านั้น ขอให้ประชาชนใช้น้ำ
สเปลด้านนี้ก่อนแล้วกันมันเป็นหน้าที่แบบ
ที่คลองลำพูนต้องขุดบ่อน้ำในแม่น้ำกวงเพื่อให้น้ำที่เหลืออยู่นั้นไหลมา
อืม
นาข้าวที่กำลังออกรวงได้เก็บเกี่ยวและมีการให้ภาครัฐขุดเจาะบาดาลช่วยเหลือด้วย ช่วย
เชี่ยลืมโอ้ย
แรงธรรมชาติสวยงามกินน้ำแห้งต้นไม้โดยรอบยามเช้าพ่อค้าแม่ค้าจอดที่ร้านทิ้งร้านหลังของอำเภอไม่หนีหาย ส่วนไฟป่าในจังหวัดตากยังคงตกที่ต่อเนื่องล่าสุดอบต
เออ เออ
ชาวบ้านตากเร่งดับไฟที่ไหม้ป่าชุมชนบ้านน้ำหยี
เอาเข้าไปกระโดดครับ กระโดดสิวะ
จึงควบคุมไฟไว้ได้ คาดว่าไฟป่าชาวบ้าน
กระตุกจ้า ที่มันแหลกอะเฮ้ย
ข้าวแล้วก็พื้นที่ของประชาชนในอำเภอแก่กลางอำเภอ
เพราะว่ามันแหลกว่ะ เชี่ยรีบหนีสิวะ จะตุกทำไมตอนนี้
หากยังไม่ติดตามข่าวนะคะปัญหาหมอกควันนั้น
ครับ
ลงไปเมืองยากทีเดียวค่ะซึ่งข่าวที่ได้มาจากจังหวัดเชียงใหม่
ผมขอตัวไปลบข้อมูลก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันคลิปหน้านะครับ ก็ถ้าตาย3 ครั้งก็จบแล้ว ครับ วันนี้ก็แค่ถ่ายแบบเล่นๆเฉยๆนะผม ก็เพราะว่า ข้อมูลมันเต็มนะ ข้อมูลมันเต็มครับมันแหลกด้วยตอนนี้ แหลกด้วย ก็เข้าไปทางเนี้ยชิมเฮีย อีก2 ครั้งนะครับผม ก็ถ่ายไว้ก็คลิปนี้ก็ถ่ายเล่นนะผมเพื่อดูฮานะครับ ไม่เหมือนคลิปที่แล้วคลิป เมื่อก่อนนี้เรา ทำแบบทำจริงนะเนาะ ครับ ทำจริงครับเหมือน คลิปนี้มันก็แค่เป็นคลิปทำ เล่นๆนะผมแต่คลิปเมื่อก่อนนี่เป็นคลิปทำจริงนะครับ ก็ดูไว้ฮาๆผม
ขณะที่ระดับน้ำในลำน้ำอูนที่ไหลมาจากจังหวัดสกลนครก็ลดลงอย่าง
ไป
เพราะว่าไม่มีการระบายน้ำจากเขื่อน
เฮ้ยไม่ได้
สูงกว่า 20 รายที่อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมเพิ่มขึ้นน้ำก็ไหลหมุนเวียน
ก็ตายหนึ่งครั้งคือ ไม่ใช่ครับ มีโอกาส ตายได้สองครั้งนะครับเฮ้ย ว้าเวเอเอ ขอนอรอ เออ อ๋อ แล้วก็ได้ ครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับผม แล้วเจอ